สี่สิบห้าปี
สี่สิบห้าปี
อ่ะ
สูตรเนี่ย
แม่น
เข้าตลอดบ่พ่อ
กะ ตกมา ห้าหกปีนี่เข้ามาตลอด
เข้ามาตลอดแต่
ซื้อสมหมายเอา
อ๋อคุณพ่อหมายเนาะครับเนาะพ่อหมายหวยสูตรครับอยู่สิเออ
อืม หวยสูตร อืม
คือว่าสูตรของคุณพ่อนี่เข้ามาได้จักงวดแล้วพ่อ
โอ้ยห้าหกปีนี่เข้ามาตลอด
เข้ามาตลอดตะตะก้อนนี่เริ่มเพชรแรกๆปุ๊บก็มีอ่าพิษแน่
อืมมี ผิดเนี่ย
เขาแน่
เขาเนี่ย
แต่ว่าเขาหลายก็ผิดคือผิดหลายก็เขาพอ
เขาร้ายก็เขาร้ายก็ผิด
เขาหลายก็ผิด
แม่น
ช่วงเน้นๆมานี่สี่ห้าปีมานี่บ่พ่อ
แม่น
เขาตลอดเลย
เขามาตลอด
ผิดจักงวดบ่พ่อสี่ห้าปีนี่
มา อันผิดที่ว่าจับจับบ่ถือคือซื่อ
อ๋อคือว่า
แต่ว่าอยู่ในหันมี
มีแต่เขาจับคู่บ่ถึก
แม่น
อ๋อครับเอาบัดนี้ให้คุณพ่อเฮ็ดสูตรให้เบิ่งดูครับสูตรเอ่อพ่อเฮ็ดสูตรนี่
เออ สิเริ่มจากกัน
เอาเริ่มจากงวดใดพ่อ
เอาเริ่มจากห้าสี่ห้าสาม
สี่ห้าสามบ่
อืมเอาเริ่มสี่ห้าสาม
อันนี้ห้องนะพ่อเด้อครับอืมอันนี้พ่อสิเบิ่งติ เอา
อืม
เบิ่งทีก็ได้
อืม
พ่อว่ามันสินั่นเบิ่งทีก็ได้เอา
อืม สี่ห้าสามบ่ได้เบิ่งยากดอก
อืมเอาสี่ห้า สามเริ่ม
สี่ห้าสาม
เริ่มจากสี่ห้าสามมาครับดีครับ
ตั้ง สี
อ่า
่ ห้า สาม
ครับ
อืม
สี่ห้าสามนี่เป็นหลักของเฮาสิเริ่มสูตรบ่พ่อ
เริ่มสูตร
ครับผม
เพราะว่าออกที่แล้วงวดที่แล้ว
อืม ครับผม
แล้วก็สาม
อ่าเริ่มเริ่มจากสามก่อน
เลขล่าง หนึ่งหนึ่ง
อันนี้สูตรล่างสูตรบนพ่อ
สูตรบน
สูตรบน โอ้หนึ่งหนึ่งนี่เป็นล่างมันเลขล่างบ่
หนึ่งหนึ่งเป็นเลขล่าง
อ๋อสี่ห้าสามนี่เป็นบน
อืม
ครับผมเอา เอาบัดนี้เพื่อพ่อคนจีนเริ่มจากตัวใดแล้วครับน้อยอีซีครับ
หลักหน่วยบน
อืม
บวกกับหลักสิบล่าง
โอ้ เอาหน่วย
เป็นสี่
สูตรของคนพ่อนี่แปลกกูโม เป็นสี่
สี่
ครับ
ถอยขึ้นก็เป็นสอง
อ๋อ ถอยขึ้นสอง
เป็นศูนย์
อ๋อ
รวมแล้วก็ศูนย์สองสี่
ศูนย์สองสี่
สี่สองศูนย์
เอ่องวดอันของงวดวันที่เท่าไหร่เนาะเนาะ งวดวันที่สิบหก สิงหาคมบ่ เห็นบ่
บ่ได้ลงเดือน
อืม
บ่ได้ลงนี้
โอ้ครับผมอ๋อแสดงว่าพอบ่ได้ลงวันที่ไว้ก็ได้ลืม
อืม อืม
อ่าบัดนี้ตกมางวดงวดที่แล้วมันออกตัวใดพอบัดนี้
งวดต่อมานี่ว่ะ
งวด เอ่องวดที่แล้วนี่ออก
งวดที่แล้วงวดออกกันห้าสามศูนย์บ่
เอ้า งวดที่
หรือว่าตัวมาลงมา
เอ่อต่อลงมา
ตัวลงมา ตัวลงมาออกเจ็ดแปดสอง
โอ้เจ็ดแปดสองอืมแต่ว่าพ่อเฮ็ดได้ตัวใดนี่
ยังยังบ่ได้เฮ็ด
โอ้ยังบ่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดตัวนี้ให้มันแล้วก่อนว่าติ
เออ เออเฮ็ดตัวนี้แล้วก่อน
ครับผมอืม
เออ สี่แล้วก็ สาม
อืม
หนึ่ง เก้า
อืม
อืม แล้วตัวนี้หนึ่งนี่ เอาเป็นเลขขามสองมาเป็นแปด
อืม เลขขามสองมาเป็นแปด อืม
สี่ตัวมาตัวอยู่นี่
อืม
อืมให้เพิ่นจับเอาแค่นั้นน่ะ
อืม
แค่นั้นแหละ
บ่พ่อพ่อจับไว้มันมันมันลงกับเป็นไอ้ ไอ้สี่แปดสองมันบ่มันออก ตัด
แม่น
อืม
อันเจ็ดแปดสองออก
เออเจ็ดแปดสอง
เป็นเจ็ดแปดสองแต่หลักร้อยหลักร้อยยังบ่บ่ติด
อืม โอ้ครับผม
บ่ติดอยู่ในนี้
มันติดติดแค่สองตัว
มัน
อ่า
มันได้ แปด สาม แปดสอง
โอ้จับคู่แล้วมันที่มีเท่านั้น อืม
แปดสี่
โอ้ครับผม โอ้มันมันเข้าคู่หนึ่งคือแปดสอง
เข้าแปดสอง
ครับเอาบัตรนี้งวด
หมดตัวมากอะ
อ่างวดต่อมางวดงวดออกแปดสองบัตรนี้
เจ็ดแปดสอง
อืม
เจ็ด
อืม
แปดสอง หกเจ็ด
อืมเลขล่างออกหกเจ็ดอืม อืม
สองบวกหก
อืม
หลักหน่วยบน
ครับ
บวกกับหลักสิบล่าง
อืม
ได้แปด แปด หก สี่
อืม
เรียกน้องใส่เจ็ด ห้า สาม
อืม
เรียกขามสองใส่คือสอง
อืม
ออกออกหยังอันนี้ออก
เออ
สี่เจ็ดแปด
อันที่มันจับบ่เบิด
อืมอืมอืมเออบัดนี้จับคู่ได้ตัวใดบัดนี้พ่อ
อืม จับคู่ได้ ตัวดีมัน สอง เจ็ด สองแปด สองหก เรียกร้องบริจับ
อืม
เรียกร้องบริจับ
อืม
เรียกร้องจับ เจ็ด
แปด
ห้า เจ็ด แปด เจ็ดหก
อืมงวด
อืม
งวดน่ะมันมาออกเจ็ดแปด
ออกเจ็ดแปด
ครับมันก็มีคู่หนึ่ง
มีคู่หนึ่ง
ครับเอาบัตรนี้งวดสีมาบัตรนี้พ่อ
สีมานี้
อืม งวดงวดเอ่อวันที่สิบหกพ่อเขียนไว้เลยวันที่สิบหกกันยายนสองพันร้อยหกสิบหก
สี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดแปด
งวดนี้อ่างวดนี้เดี๋ยวบัตรครับ เอฟ ซี ครับว่าสิได้มาตัวใด
สี่เจ็ดแปด
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
อืม
แปดกับเก้าหลักหน่วยบน
อืม
บวกหลักสิบล่าง
อืม
ได้เจ็ด
ได้สิบเจ็ดเนาะตัดหนึ่งออกตะเกียบหน้าหลัง
เจ็ด ห้า
อืม
สาม
อืม
เรียกเอาน้องใส่หก สี่ สอง
อืม
เรียกขามใส่คือหนึ่ง
อืมเอานี่เข้าเข้าเด้อครับ เอฟ ซี ครับ
อืม
เมืองพ่อเพิ่นสิจับให้ว่างวดนี้สิได้ตัวใดเนาะครับเนาะ มีเลขจับคู่ อ่ะจับคู่เลยนะครับเอฟ
หนึ่งหก
ซี ครับจับคู่ได้หนึ่งหก อืม
หนึ่งเจ็ด
อืมหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า อืม
หกสาม
อืม
หกเจ็ด
อืม
หก สอง
อืมหกสอง อืมโอ้ได้สี่ได้หกคู่
อ่า
บัดนี้
อ่าวันนี้เรียกสามตัว
ครับ
ใส่สามเรียกสามตัว
อืม คือสูตรชุดนี้เฮ็ดย่อๆเลยครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่าบ่ทันได้รายละเอียด
อืม
เนาะครับเนาะเดี๋ยวสิเอารายละเอียดทีนึงเฮาต้องไล่สดค่อยสิได้รายละเอียดคักกว่านี้ครับ เอฟ ซี ครับ
เจ็ด
แสดงว่ามื้อนี้โค้งสุดท้ายแล้วพ่อเฮ็ดให้โซฟาจักหน่อยเด้อครับเด้อ
สี่สาม
อืม เอาบัดนี้ตัด ตัดวงพ่อบัดนี้พ่อสิวงตัวใดระหว่างเลขหกคู่นะครับเนาะ
สี่คู่
ครับ
หนึ่งห้า
อืม
หกเจ็ด
ครับ สามตัวเจ็ดสี่สามสองตัว
สี่สาม
หมุนที่พ่อบัดนี้อืมเออเอา คืองวดนี้เนาะครับเนาะงวดที่ประจำวันที่ อ่าสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เอฟ ซี ครับ อ่าสูตรของคุณพ่อเฮ็ดฟ้าๆจักหน่อยครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่ามันเวลามันจับกัดเนาะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดสูตรมาแล้วได้หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า อ่าหนึ่งหกสามหกเจ็ดหกสองครับ เอฟ ซี ครับ หลักสามตัวมีเจ็ดสี่สามครับ เอฟ ซี ครับ ของคุณพ่อสมหมายนะครับเด้อเพิ่นวงไว้ให้แต่ว่าเลขช่วงมีหลายแต่ว่าวงไว้แล้วมีแค่เลขสองคู่ครับหนึ่งห้ากับหกเจ็ดสามตัวมีเจ็ดสี่สามครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้เป็นหวยสูตรของคุณพ่อ สี่ห้าปีนี่แห่งว่าพลาดหน่อยเห็นบ่พ่อ
ขาดหน่อย
ครับอืม หลังจากอันหลังจากก้อนๆนี่แห่งว่าตั้งแต่ ฮะเท่าไรก็สี่สิบห้าสิบปี ขึ้นหลัง เฮ็ดมาตั้งแต่อายุจักปีก็พอ
ตั้งแต่สิบหกสิบเจ็ดปีพุ่นละ
เริ่มเฮ็ดหวยสูตรมาเขียนสูตรมาตั้งแต่อายุสิบหก สิบเจ็ดปีเท่าเดี๋ยวนี้ครับพี่ครับแห่งว่าเป็นเวลาตั้งสี่สิบห้าสิบกว่าปีเนาะครับเนาะ เข้าตลอดคือช่วง ห้าปีขึ้นหลัง ครับ เอฟ ซี ครับอันนี้คือหวยสูตรของคุณพ่อสมหมายนะครับด้วย เอฟ ซี ครับอ่า เอฟ ซี มักกระจัดขัดกับพานเนาะครับเนาะมักชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับด้วย เอฟ ซี ครับเอาเน้นให้แล้วครับหนึ่งห้าหกเจ็ด กับสามตัวเจ็ดสี่สามครับ เอฟ ซี ครับ เอาบัดนี้ก็จะได้ขอบบุญขอบคุณของให้คุณพ่อสมหมายเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ
พอดีค่ะ
ครับ